สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thomaskhuns in Italy นะครับ ช่องที่จะแชร์เกือบทุกเรื่องราวในต่างแดนนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนกะมาหม่นป่าคือเก่าครับผม เพราะว่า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  น้ำ เพราะว่าสำหรับ เอฟ ซี ผมแล้วครับบ่าวขุนเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับผมถ้าสามารถเฮ็ดได้นะครับ หลังจากบ่าวขุนได้โพสต์คลิปเก็บหน่อไม้ไปนะครับ ก็มี พี่เพิ่นอยู่เยอรมันนะครับเพิ่นก็อยากได้หน่อไม้นะครับ จริงๆแล้วผมก็บ่อยากมานะครับเพราะว่า ผมมาที่ที่แล้วหน่อไม้มันก็เริ่มแก่แล้วครับผม แต่ที่นี่เพิ่นฮู้ จุดอ่อนบ่าวขุนครับผมผมก็เลยต้องมาให้เรานะครับ เพราะว่าเราอยากได้ไปกินนะครับ แบบว่าหน่อไม้สดๆนะครับบ่าวขุนก็บ่เคย ขายแบบว่าออนไลน์นะครับส่งทางไปรษณีย์นะครับผม แต่ว่าก็ขอบคุณพี่เพื่อนนะครับที่ ให้บ่าวขุนได้ฮู้ ได้ศึกษาหลายๆเรื่องราวนะครับในการส่งเกี่ยวกับพัสดุทางไกลนะครับบ่าวขุนก็ได้ฮู้มาอีกหลายอย่างนะครับ แต่บ่รู้ว่า หน่อไม้มันสิมีบ่นะครับแต่ว่าบ่าวขุนไปเอากล่อง ส่งของมาแล้วครับผม เดี๋ยวตามไปลุ้นนำกันครับผมว่าหน่อไม้มันจะยังบ่นะครับหรือว่ามันแก่หมดแล้วครับผม ตามไปเลยครับ ถึงแล้วครับปลาละมอน้อยของบ่าวขุนนะครับ ตอนนี้บ่าวขุนกับเขามา ในป่าไผ่แล้วนะครับ แสดงว่ามีคนมาหลังจากบ่าวขุน มาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เขามาหักหน่อไม้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวขุนใส่มั่งนะครับ นี่ครับผม ร่องรอยการหักหน่อไม้ครับหลังจากที่บ่าวขุนมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านอนน้อยๆมันจะยังบ่นะครับ นี่ครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตัดไปอย่างเพราะว่าอันนี้มันแก่แล้วนะครับนี่ ร่องรอย ร่องรอยการแก่เปลือกนะครับ เหลือให้บ่าวขุนมาเนาะมาเนี่ย มาเห็นแต่เปลือกครับผม สิได้แบ่งพี่เพิ่นมาเนาะบาดนี้ ผมก็บ่รู้คือกันว่าเขาหักไปไปเฮ็ดแบบใดเพราะว่าอันนี้มันแก่แล้วนะครับผมนี่ นี่ครับผม มันแก่แล้วก็บ่รู้ว่า คนไทยหรือว่าคนอิตาลีนะครับ แต่ว่าอิตาลีคงสิบ่มาหักนะครับอาจจะเป็นคน สัญชาติอื่นนะครับ เขาสิมาเอาต้น ยาวๆมันนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็นอยาวนะครับคิดว่ามันจะแก่นะครับผม เดี๋ยวผมต้องหานอน้อยๆไปให้พี่เพื่อนนะครับนี่ มันเริ่มยาวมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเหลือบ่หลายครับผม นี่ก็เป็นนอที่เหลือไว้ให้บ่าวขุนนะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนจะตัดมันว่ามันยังอ่อนบ่นะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับผม แต่ก็ยังดีนะครับที่เหลือไว้ให้นะครับ นี่มันเหลืออยู่ในหนามนะครับผมแนมบ่เห็น คลิปนี้บ่าวขุนกับสิลุยหนามแหน่จักหน่อยนะครับผมเพราะว่าที่โล่งๆเขาเอาไปเหมือนแล้วครับผม มันก็จะเหลือแต่อยู่ใน ป่าหนามนะครับที่เขาบอกเขาไปเอานะครับ สภาพคนมาเอาครับผม เห็นแล้วสิน้ำตาไหล เต็มป่าไผ่ครับฟังผลก็มี โชคดีที่ผมเอาก่อน อาทิตย์ที่แล้วทั้งนั้นก็คงจะบ่เหลือนะครับ เกือบบ่ได้ครับผมมาก็ เห็นเขาตัดแล้วก็แกะเปลือกวางเต็มป่าไผ่นะครับ แต่ที่นี่โชคดีก็ยังมีอยู่ในป่านะครับอยู่ในป่าแล้วก็ดีน้อยๆมันเพิ่มขึ้นก็ บ่าวขุนก็สามารถเอาได้ประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับเพราะว่าพี่เป็นขอมาแค่กิโลสองกิโลนะครับ อยู่เยอรมันนะครับบ่าวขุนก็ สำหรับ เอฟ ซี นะครับบ่าวขุนสามารถได้บ่าวขุนก็จัดให้นะครับผมฉะนั้นก็ต้องขอบคุณคุณพี่นะครับ ที่สั่งมานะครับ หนึ่งกิโลก็ได้แล้วว่านะครับแต่ที่นี่บ่าวขุนไม่เคยส่งทางไปรษณีย์นะครับ ส่วนมากบ่าวขุนก็จะขายเฉพาะคนไทยในอิตาลีนะครับที่อยู่บ้านใกล้ๆกันนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ